ในวันพรุ่งนี้นักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่มีประวัติถูกดำเนินคดีหรือว่าถูกออกหมายจับก็อาจจะถูกจับจ้องเป็นพิเศษในการเคลื่อนไหวในการชุมนุมทางการเมืองนะคะโดยเฉพาะเมื่อตำรวจนครบาลก็ระบุว่าเตรียมที่จะต้องกระจายกำลังเจ้าหน้าที่อาจจะต้องใช้กำลังกันสูงถึง38กองร้อยหรือประมาณ 5,700 นาย ติดตามจากรายงานค่ะ
ไม่เฉพาะแกนนำการชุมนุม แต่คำกล่าวของรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลชัดเจนว่าผู้เข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองโดยกลุ่มแกนหลักที่ใช้ชื่อว่าเยาวชนปลดแอกในวันพรุ่งนี้ จะถูกจับตาโดยเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะบุคคลที่มีหมายจับ
ก็อย่างที่เรียนพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนทราบครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นแกนนำ นะครับหรือว่าจะเป็นผู้ร่วมชุมนุมผู้ชักชวน บุคคลที่มีหมายจับเนี่ยเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องดำเนินการบังคับใช้ตามกฎหมายอยู่แล้ว
เป็นการเผชิญหน้าระหว่างฝ่ายหนึ่งที่บังคับใช้กฎหมายและอีกฝ่ายที่เคลื่อนไหวทางการเมืองยื่นข้อเรียกร้องในฐานะประชาชนกลุ่มหนึ่งของประเทศ ตำรวจคาดการณ์ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะเริ่มรวมตัวบริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์ข้างทำเนียบรัฐบาลมุ่งหน้าสะพานมัฆวานรังสรรค์ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปจนถึงโรงแรมรัตนโกสินทร์ ก่อนจะมุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทางที่ประกาศไว้ข้ามสัปดาห์ พระบรมมหาราชวัง ตำรวจนครบาลประเมินกำลังเจ้าหน้าที่ที่จะใช้ดูแลสถานการณ์การชุมนุมที่คาดการว่าจะมี3กลุ่มหลัก 1คือเยาวชนปลดแอกอีกหนึ่งคือกลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและกลุ่มสุดท้ายกลุ่มแดงก้าวหน้า 63 อาจต้องใช้กำลังตำรวจถึง38กองร้อยหรือประมาณ 5,700 นาย ตีความจากบางช่วงบางตอนของการแถลงข่าววันนี้คงไม่ง่ายที่จะเคลื่อนขบวนผู้ชุมนุมสู่จุดนัดหมาย
กองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ย มีหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ มีหน้าที่ในการรักษา โบราณสถานและทรัพย์สมบัติของชาตินะครับโดยเฉพาะ สถานที่ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องปวงชนชาวไทยยังไงเราต้องรักษาไว้อย่างแน่นอนครับ
ไม่เพียงกลุ่มผู้ชุมนุมที่เป็นแนวร่วมของกลุ่มราษฎรเท่านั้นที่นัดรวมตัววันพรุ่งนี้ยังมีกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าประสบนิกรปกป้องสถาบันและเครือข่ายแนวร่วมยืนยันจะออกมาชุมนุมเพื่อให้กำลังใจตำรวจและทหาร ข้อกังวลนี้นำไปสู่รายงานว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสื่อสารถึงเจ้าหน้าที่ให้หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าป้องกันการปะทะกันระหว่างประชาชนที่มีจุดยืนทางความคิดต่างขั้วกัน สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.เตรียมเข้าพื้นที่การชุมนุมเพื่อสังเกตการณ์ยืนยันว่าเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและการแสดงความคิดเห็นเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ถูกรับรองในกติการะหว่างประเทศว่าโดยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง ที่ประเทศไทยเป็นภาคีและมีพันธกิจที่ต้องปฏิบัติตาม รวมถึงได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญเช่นกัน